ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านเสรีชน channel นะครับ เรื่องเล่าจากบ้านเสรีชนนะครับ ตอนนี้ จะมาคุยมา เล่าเรื่องราวของ แรงงานพลัดถิ่นนะครับ หลายๆท่านคงเคยได้ยินนะครับคำว่า อีสานพลัดถิ่นนะครับ คือจริงๆคำว่าพลัดถิ่นนี่ผมว่ามันก็มีกันทุกภาคนะครับ คนภาคไหนๆก็พลัดถิ่นไปทำงานต่างถิ่นเยอะแยะไป แต่ว่า ผมใช้คำว่าอีสานพลัดถิ่น เพราะว่าผมจะเป็นเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวผมเองนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อสัก 30 ปีที่แล้วนะครับ ก็เลยใช้คำว่าอีสานพลัดถิ่น เพราะว่าผมเป็นคนอีสานนะครับ คืออีสานพลัดถิ่นนะครับ หรือว่าแรงงานพลัดถิ่นเนี่ย คือมันเป็นคำที่เรา คุ้นเคยนะครับ ได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะครับ คือในตอนนี้เนี่ยผมจะมาเล่าตามความเข้าใจตามความรู้สึกตามประสบการณ์ของผมเองนะครับ ไม่ได้อ้างอิงมาจากตำราเล่มไหนๆนะครับ คือเอาเรื่องจริงของตัวเองมาเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> คือจริงๆผมไม่ใช่คนดังอะไรนะครับ ที่จะมีอะไรน่าสนใจมากมายอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเรื่องเล่านะครับ เรื่องราวของแต่ละคนนะครับ มันก็มีความสำคัญ อยู่ในตัวของมันเองนะครับ มีเรื่องราวที่มันน่าจดจำอยู่ในนั้นนะครับ เพราะว่าโดยปกติผมชอบ นั่งฟังคนอื่นเล่าเรื่องของตัวเขานะครับ ว่าเป็นไปยังไงมายังไงเริ่มต้นยังไงไปยังไงนะครับ พอเวลาที่เรา นั่งฟังคนอื่นแล้ว เรา เหมือนเราได้รู้เรื่องใหม่ๆครับ ได้เดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไป โดยที่เราไม่ต้องไปนะครับ คือฟังจากการบอกเล่าของคนอื่น ก็ เหมือนกับเราได้ไปด้วยตัวของเราเองนะครับ ถ้าเราตั้งใจฟังจริงๆนะครับ เวลาที่ มีใครมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ถ้างั้นผมก็จะลองเล่าเรื่องราวของตัวผมเองนะครับ ให้ คนอื่นฟังดูบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครอยากจะฟังไหมนะครับ แต่ผมว่า ลองฟังดูสักนิดนึง <laughs> เนาะ มันก็ ไม่น่าจะ เสียเวลาอะไรมากมายนะครับ ไม่แน่นะครับ ฟังเสร็จแล้วท่านอาจจะไม่อยากปิด ไม่อยากหยุดฟังก็ได้นะครับ ลองฟังดูนะครับ คือ เรื่องเล่าของผมเนี่ย ผม ขอตัดตอนช่วงเด็กๆไปนะครับ คืออาจจะเล่าเป็นประวัติ แต่ว่าจะตัดตอนช่วงเด็กๆไป จะมาเริ่มต้นเอาประมาณปีพ.ศ. 2533 นะครับ ช่วงที่ผมเรียนจบประถมนะครับ ช่วงที่ ได้มีโอกาสได้เดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ หรือสมัยนั้นเขาชอบพูดกันกับคำที่ว่าบ้านนอกเข้ากรุง ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ เป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่อำเภอห่างไกลพอสมควรนะครับ ผมเป็นคนศรีสะเกษนะครับ สมัยนั้นบ้านผมจะเป็นอำเภอขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่สมัยนี้ในพื้นที่ของบ้านผมเนี่ยก็มีการ เรียกว่าอะไรตั้งอำเภอใหม่มีการแยกจากอำเภอเดิมมาเป็นอำเภอภูสิงห์นะครับแต่รวมๆคือสมัยที่ผมเด็กๆบ้านผมจะขึ้นเป็นอำเภอขุขันธ์นะครับ ผมเรียนจบประถม ก็เหมือนเด็กทั่วๆไปอะครับตามต่างจังหวัดในสมัยนั้นคือโอกาสที่จะได้เรียนต่อนี่น้อยมากครับ เพราะว่า ระหว่างบ้านผมไปโรงเรียนมัธยม นะครับคือจริงๆโรงเรียนประถมเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะครับคือเราตื่นเช้ามาเราก็เดินไปโรงเรียนได้เลยนะครับอยู่ไม่ถึงกิโลอยู่ใกล้ๆก็เดินไปเรียนได้เลยแต่พอเราจบประถมนะครับพอเราจบประถม ทีนี้คิดอยากจะเรียนมัธยม แล้วโรงเรียนมัธยมอยู่ที่ไหน <laughs> สมัยนั้นนี่เป็นอะไรที่ไม่รู้จะพูดยังไงนะคือในเขตพื้นที่บ้านผมนะครับณสมัยนั้นโรงเรียนมัธยม ที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ใกล้ที่สุด ก็คือโรงเรียนปรือใหญ่วิทยาบัลลังก์ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมออกไป10กว่ากิโล นะครับ10กว่ากิโล10กว่ากิโลนี่คือไปทางลัดนะครับ ทางลัดในที่นี้คือต้องเดินผ่านทุ่งนาผ่านป่า เพื่อจะไปให้ถึงโรงเรียนนะครับถ้าจะไปตามทางที่เป็นทางจริงๆ ก็น่าจะเกือบ20กิโลได้นะครับ แต่ว่า เด็กป.6 จะไปเรียนม.1 <laughs> จะไปยังไง 10-20 กิโลซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าจะไปทางลัดมันก็เป็นทางเกวียนเป็นป่าเป็น ทุ่งนามันก็ค่อนข้างลำบาก สรุปก็คือ รุ่นราวคราวเดียวกันกับผมก็มีไม่กี่คนที่ได้ไปเรียนต่อส่วนตัวผมเองก็คือ ไม่ได้ไปนะครับ คือความที่ว่าสมัยนั้นนี่การ เรียน มันยังไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ ในมุมมองของคนสมัยนั้นนะครับ เพราะว่า พ่อแม่ก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไรมากมาย บวกกับช่วงนั้นพ่อผมก็เข้ากรุงเทพนะครับทำงานอยู่กรุงเทพ ช่วงก่อนหน้านั้นมันจะเกิดเขาเรียกว่านะเกิดภัยแล้งนะครับในเขตพื้นที่ ภาคอีสานซึ่งบ้านผมก็รวมอยู่ในนั้นแล้งมากจนพ่อต้องเข้ากรุงเทพประมาณสักปี ไม่แน่ใจน่าจะปี30นะครับผมยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ ในช่วงที่ผมจบป.6 ก็เลยมีโอกาสได้ตามพ่อเข้ากรุงเทพนะครับ คือ ซึ้งเลยนะ <laughs> กับคำว่าบ้านนอกเข้ากรุงคือเราไม่เคยไปไหนไกลเลยนอกจากบ้านกับตัวอำเภอนะครับ พอมีโอกาสได้เข้ากรุงเทพโอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับ เริ่มตั้งแต่เดินทางไปเลยนะครับ สมัยนั้น รถที่จะเข้ากรุงเทพสมัยนั้นจะเป็นรถด่วน 99 นะครับหรือเป็นรถบกสนะครับเป็นรถสีแดงๆไม่มีแอร์นะครับเป็นรถพัดลมไม่มีแอร์นะครับวิ่งจาก จริงๆมันวิ่งมาจากอุบลนะครับแล้วมาผ่านตัวอำเภอที่บ้านนะครับแล้วก็วิ่ง รับหลายๆอำเภอหลายจังหวัดตามรายทางในเส้น24ไปก่อนจะเข้ากรุงเทพนะครับ สมัยนั้นเส้น24ถนนก็ยังเป็น2เลนสวนอยู่นะครับซึ่งสมัยนี้โอ้เขาพัฒนา ถนนนี่ กว้างขวางเป็น4เลนเกือบตลอดทั้งเส้นนะครับ สมัยนั้นก็คือถ้าเราจะเข้ากรุงเทพนะครับก็มีทางที่เราจะไปได้ก็คือ2ทางคือ1รถไฟนะครับถ้ารถไฟก็ต้องไปขึ้นที่ตัวจังหวัดนะครับคือไปไกลนะครับอีกประมาณ70กิโลจากบ้านไป 70-80 กิโลนะครับ แต่ถ้าเป็น ไปขึ้นบขส.เลยนะครับก็จากบ้านไป 12-13 กิโลนะครับก็ไปขึ้นบขส.ขึ้นรถแดงเข้ากรุงเทพ ตื่นเต้นมากครับสมกับคำว่าบ้านนอกเข้ากรุงนะครับสมัยนั้น <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ มันบอกไม่ถูกนะครับคือมัน เราอยากรู้อยากเห็นสิ่งใหม่ๆนะครับ พอไปถึงกรุงเทพนี่โหตื่นเต้นกับรถเมล์ <laughs> โหนรถเมล์ สมัยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสมัยนั้นนี่ค่ารถเมล์ตอนที่ผมเข้ากรุงเทพน่าจะ2 บาท2 บาท 50ประมาณนี้นะครับ2 บาท 50 ตังค์นะครับ เพราะว่าถึงหมอชิดก็นั่งรถเมล์สาย ตอนนั้นน่าจะเป็น145นะครับ นั่งจากหมอชิดไปที่อ่อนนุชเพราะที่ทำงานพ่อจะอยู่ที่ซอยอ่อนนุชนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของผมคือผมจะมีความผูกพันกับ ซอยอ่อนนุชมากๆนะครับซอยอ่อนนุชหรือว่าถนนสุขุมวิท77นะครับ เป็นสถานที่เริ่มต้นการใช้ชีวิตในกรุงเทพของผมนะครับตั้งแต่ปี 2533พ่อเป็นช่างหวายนะครับเป็นช่างสานเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับ อยู่กับเฒ่าแก่ที่ซอยอ่อนนุช ตรงข้ามอ่อนนุช28นะครับข้างๆวัดยางนะครับข้างๆวัดยาง ซึ่งวัดยางก็เป็นวัดค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าสมัยที่ผมเข้ากรุงเทพไปใหม่ๆวัดยางนี่ยัง พื้นที่ยังไม่กว้างเหมือนทุกวันนี้นะครับวัดยางอ่อนนุชเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับที่เห็นกว้างใหญ่ใหญ่โตเหมือนทุกวันนี้คือเขาซื้อเพิ่มนะครับสมัยนั้นก็ยังเป็นวัดเล็กๆอยู่นะ ถนนอ่อนนุชนะครับถนนอ่อนนุช ในสมัยนั้นก็เป็น2เลนสวนนะครับเป็นถนนเล็กๆไม่ได้เป็นถนนใหญ่เหมือนตัวนี้นะครับเป็นถนน2เลนสวน พื้นที่โดยส่วนใหญ่รอบๆแถวๆนั้นก็จะเป็นป่ากกป่าผือซะส่วนใหญ่นะครับยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่เมื่อประมาณปี 33ผมเริ่มไปอยู่ที่ซอยอ่อนนุช และเริ่มหัดสานหวายเมื่อปีประมาณช่วง น่าจะช่วง กลางกลางปีถ้าจำไม่ผิดครับช่วงกลางกลางปีเกือบปลายปีนะครับได้เข้าไปอยู่ไปทำงานที่นั่นนะครับก็ เริ่มหัดสานหวายนะครับในสมัยนั้นงานหวายที่ผมทำส่วนใหญ่จะเป็นไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยครับจะเป็นหวายแท้นะครับตอนนั้น หวายเทียมยังไม่มีนะครับก็เป็นงานหวายแท้ คือช่างหวาย ที่เป็นช่างสานแบ่งช่างหวายก่อนช่างหวายจะมีอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มไม่ใช่สองกลุ่มสิ สามกลุ่มคือกลุ่มช่างโครง ช่างสานและก็ช่างสีนะครับ จริงๆช่วงนั้นเราไปกันหลายคนนะครับแต่ว่าผมด้วยความที่พ่อเป็นช่างสานก็เลยไปฝึกงานกับพ่อนะครับให้พ่อเป็นคนสอนงานให้นะครับเป็นช่างสานไส้หวายนะครับ อยู่ที่โรงหวายอ่อนนุชนะครับ ในช่วงที่อยู่ที่อยู่อ่อนนุชนะครับช่วง สมัยนั้นนี่คือ ถ้าพูดถึงกรุงเทพนะพูดถึงกรุงเทพเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะแปลกใหม่และน่าตื่นเต้นมากสำหรับเด็กบ้านนอกอย่างผม แต่ว่าอยู่กรุงเทพตั้งหลายปีนะครับช่วงนั้นอยู่หลายปีเนี่ยสถานที่ที่ผมรู้จักและก็คุ้นเคยก็มีอยู่แค่2ที่นะครับคือ1ตลาดพระโขนง ตลาดพระโขนงคือจะไปตลาดพระโขนงคือไปเดินห้าง ไปดูหนัง ช่วงวันหยุดเพราะว่าช่างหวายจะมีวันหยุดอยู่ เดือนหนึ่งจะหยุดอยู่2วันคือวันที่16กับวันที่1นะครับ พอวันหยุดก็ นั่นแหละครับตลาดพระโขนงไปพระโขนง ไปดูหนัง พระโขนงเธียเตอร์นะครับ ตอนสมัยนั้นห้างแถวนั้นก็จะมี ห้างเวลโก้นะครับฝั่งตรงข้ามพระโขนงเธียเตอร์มีห้างอาเซียนไทยไดมารูนะครับที่อยู่แถวๆนั้น ก็ผูกพันกับ ก็เรียกว่าอะไรนะปากซอยอ่อนนุช นะครับ คิวหรือว่าวินรถสองแถวใต้สะพานพระโขนงในสมัยนั้น เพราะว่าเวลาที่ออกปากซอยก็คือจะนั่งสองแถวจากข้างในนะครับนั่งสองแถวจากข้างในออกมาด้านนอกมาจอดมาลงที่ตรงใต้สะพานพระโขนงนะครับแล้วก็เดินข้ามสะพานมา ก็จะเป็น ตัวพระโขนง ก็ จะ พอมาถึงก็ไม่ไปไหนแล้วครับเดินเข้าห้างตากแอร์เย็นๆเสร็จก็เดินเข้าโรงหนัง สมัยนั้นหนังที่พระโขนงนี่จะฉายวนนะครับเป็นหนังฉายวน บัตรตอนนั้นน่าจะ 30 บาทสมัยผมดู 25-30 บาทนะครับคือฉายวนทั้งวันนะครับคือซื้อตั๋วเข้าไปเนี่ย จะนอนอยู่ในโรงหนังทั้งวันเลยก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับและอีกสถานที่หนึ่งก็คือสวนจตุจักร นะครับที่จะไปบ่อยเพราะว่าคือจริงๆสวนจตุจักรเนี่ยจะเป็นสถานที่นัดพบกันของ คนต่างจังหวัด ที่เข้าไปอยู่ในกรุงเทพนะครับคือคนบ้านเดียวกันนะครับที่เข้าไปอยู่ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหน วันหยุด ที่เป็นวันอาทิตย์หรือที่ตรงกับวันหยุดก็คือจะนัดเจอกันที่สวนจตุจักรนะครับก็ถือว่า เป็นแหล่งนัดพบนะครับเป็นแหล่งนัดพบของคนอีสานเลยก็ว่าได้นะครับคือเวลาจะนัดเจอกันก็ต้องไปที่สวนจตุจักรนะครับนั่นคือสถานที่สองที่ที่ผมคุ้นเคยนะครับอยู่หลายๆปีนะครับ ผมอยู่ใน กรุงเทพนะครับอยู่ที่อ่อนนุชนี่ น่าจะหลายปีนะครับ ก่อนจะย้ายไปอยู่ ลาดพร้าว86หลังจากที่ อยู่ลาดพร้าว86เสร็จผมก็ ย้ายไปอยู่ระยองนะครับ ไปอยู่ที่อำเภอแกลงระยองนะครับ ก่อนที่ผมจะ กลับมาเรียนหนังสือใหม่อีกทีเมื่อปี337นะครับผมกลับจากกรุงเทพแล้วกลับไปเรียนหนังสือที่ เทคนิคศรีสะเกษเมื่อปี37อ๋อลืมไปผมไปเรียนเทคนิคศรีสะเกษได้ยังไงเพราะว่าผมจบแค่ป.6 มีความเป็นไปเป็นมานะครับคือด้วยความที่อยากจะเรียนนะครับผมก็เลยไปลงทะเบียนเรียนกศน.สมัยก่อนเรียกกศน.นะกศน.ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอขุขันธ์ นะครับผมจบม.3 ที่นี่นะผมจบม.3 ที่นี่หลังจากที่ได้วุฒิม.3 ก็ไปเรียนต่อที่ เทคนิคศรีสะเกษนะครับเรียนปวช.ช่างยนต์ ผมเรียนอยู่ศรีสะเกษเนี่ย5 ปีนะครับจนจบปวส.ก่อนจะกลับเข้ากรุงเทพอีกครั้งนะครับ หลังจากที่จบปวส.นะครับ ก็คือจริงๆแล้วปกติแล้วผมจะผูกพันแล้วก็วนเวียนนะครับวนเวียนอยู่ในซอยอ่อนนุชมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับพอกลับเข้าไปใหม่ผมก็ยังอยู่ซอยอ่อนนุชเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยคือ ผมไม่ได้ทำงานหวายจริงจังแล้วเพราะว่า ผมจบปวส.ช่างยนต์มา ผมก็เลย ไปเป็นช่างซ่อมรถนะครับอยู่ศูนย์บริการของบริษัทสยามกลการนะครับ แต่ว่าตอนเย็นกลับมาก็ยังมาช่วยงานพ่อเหมือนเดิมนะครับซึ่งช่วงหลังเนี่ยพ่อไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาแล้วนะครับพ่อเปิด รับงานเองทำเองนะครับเช่าบ้านเช่าตึกแล้วก็ไปรับงานเขามาทำเองนะครับ ก็คือกลางวันก็ไปทำงานบริษัทนะครับ กลางคืนช่วงเย็นกลับมาก็มานั่งทำงานอยู่ที่บ้านของพ่อนะครับ ที่ผมเล่ายาวๆมานี้ไม่ใช่อะไรคือให้เห็นคร่าวๆว่าอ๋อเนี่ยคนพลัดถิ่นมันเป็นประมาณนี้คือมันมีความเป็นไปเป็นมาว่าทำไมต้องไปนะครับที่ต้องไปก็คือโอเคแถวบ้านมันแห้งแล้ง นะครับก็เลยต้องดิ้นรนไปทำมาหากินนะครับผมก็ ติดสอยห้อยตามแล้วก็ได้ตามพ่อไปนะครับ ผมทำงาน กลางวันเป็นช่างซ่อมรถกลางคืนเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์อยู่หลายปีนะครับจนกระทั่งพ่อไม่สบาย พ่อไม่สบาย บวกกับว่า คือพ่อรับงานเองก็มีลูกน้องมีช่างมีอะไรหลายๆคนที่เป็นญาติพี่น้องที่ไปทำงานอยู่ด้วยกันนะครับพ่อก็ไม่อยากจะทิ้งนะครับไม่อยากจะทิ้งเขา ก็อยากจะ ให้ผมเนี่ยทำต่อ นะครับผมก็เลยได้ลาออกจากบริษัท แล้วก็เข้ามาทำหน้าที่ดูแล โรงงานแทนพ่อนะครับ โดยการดูแลลูกน้องที่เหลืออยู่ของพ่อต่อไปนะครับต่อจากพ่อ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความรับผิดชอบนะครับในการทำงานรับงานและก็พาคนทำนะครับของผมคือช่วงจากที่ผมลาออกจากบริษัทสยามกลการแล้วนะครับก็ มา ทำงานเฟอร์นิเจอร์ไว้อย่างเต็มตัวทีนี้ไม่ใช่ช่างแล้วครับทีนี้ <laughs> ใครๆก็เรียกเถ้าแก่นะเพราะว่าเราเป็นคนวิ่งไปรับงานมาแล้วก็หาคนไปทำนะครับ อยู่ตอนแรกๆก็อยู่แถวๆหน้าวัดยางนะครับแถวหน้าวัดยาง ก่อนจะย้ายมาเรื่อยนะครับจากหน้าวัดยางก็ย้ายมาอยู่ที่ ซอยอ่อนนุช70นะครับซอยอ่อนนุช70หมู่บ้านเสรีนะครับอยู่ได้ 2-3 ปีก็ย้ายมาหนองจอกนะครับอยู่เลียบวารีที่หนองจอกนะครับ จนกระทั่ง หมดสัญญาเช่าตึกก็ได้ย้ายอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ลำลูกกาคลอง11นะครับ อันนี้คือจุดแปรผันนะครับจุดผกผันเลยเพราะว่าผมอยู่ที่ลำลูกกาคลอง11จนกระทั่งถึงปี54นะครับปีที่น้ำท่วมกรุงเทพนะครับปีนั้น เพราะว่าตอนนั้นนี่ผมไปเช่าที่ที่เป็นที่เปล่าแล้วก็ ปลูกเพิงทำที่ทำงานทำที่พักลงทุนเองทำเองนะครับพอหลังจากน้ำท่วม ลดลงนะครับเจ้าของที่ก็ขายที่ ผมก็ เคว้งเลยเพราะว่ามันเราลงทุนไปเยอะในการสร้างที่ทำงานที่อะไรนะครับพอเจ้าของที่ขายที่ก็คือเจ้าของใหม่เขาก็ไม่ได้ให้เราอยู่นะครับ บวกกับช่วงน้ำท่วมช่วงน้ำท่วมนี่ก็ งานเสียหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย ได้กลับบ้าน แต่ว่าก่อนที่ผมจะได้กลับบ้านจริงๆจังคือตอนแรกผมตั้งใจจะไม่กลับแต่ว่าคุณแม่มาตามให้ไปบวชนะครับมาตามให้ไปบวชช่วงหลังน้ำท่วมเพราะกลัวว่าผมจะมีปัญหากลัวว่าจะคิดสั้นอะไรประมาณนั้นก็เลยให้ไปบวช อยู่พักหนึ่งนะครับ ก่อนจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้ผมเล่าข้ามเล่าแบบผ่านๆนะครับ ไม่ได้เจาะลงไปในรายละเอียดคือ ช่วงที่ผมดำรงอยู่ตรงนี้ก็คือผมมีภรรยามีแฟนนะครับ แล้วก็มีลูกชายอยู่2คนนะครับ คือคนโตนี่เกิดตั้งแต่อยู่อนุชแล้วนะครับตั้งแต่อยู่อนุช30นะครับ คนที่2เนี่ยเกิดตอนอยู่อนุช70นะครับ แล้วก็ย้ายผมเป็นคนที่ย้ายบ้านบ่อยมากครับ ย้ายไปเรื่อยๆ ลูกก็ต้องย้ายตาม ลูกชายคนโตผมเนี่ยนะครับ จากอนุบาลจนจบป.6 ย้ายโรงเรียน7ครั้งเลยครับ จากอนุบาลจนจบป.6 ย้ายโรงเรียน7ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวเหล่านี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ จะเจาะทีละเรื่องทีละเรื่องว่าเอ๊ะมันเป็นไปยังไงทำไมถึงย้ายโรงเรียนบ่อยขนาดนั้นนะครับ อันนี้เล่าแบบผ่านๆก่อนให้เข้าใจโครงเรื่องคร่าวๆก่อนว่าเรื่องราวของผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ เจาะลงไปในรายละเอียดว่ามันเป็นไปยังไงนะครับ เพื่อให้คนที่ไม่เคยเป็นแรงงานพลัดถิ่นนะครับ ได้เข้าใจว่า คนที่จะต้อง ออกจากบ้านเกิดไปอยู่ที่อื่น ไปใช้แรงงานที่อื่นนะครับ โดยไม่มีโอกาสได้อยู่บ้านตัวเอง มันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตผมนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาจนผมโตจนอายุป่านนี้นะครับ ผมใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิดตัวเองนะครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกอยู่ที่อื่นนะครับ แม้กระทั่งวันนี้นะครับ วันที่ผมนั่งเล่านี่ก็ยังพลัดถิ่นอยู่นะ คือ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวจะเล่า เดี๋ยวผมจะทำเป็นเรื่องๆไป เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละเรื่องไล่มาตั้งแต่การเดินทาง การเข้าไปทำงานครั้งแรกนะครับ แยกออกเป็นเรื่องๆแล้วจะเจาะลงในรายละเอียดนะครับ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ฟังมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็รบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะแยกออกเป็นเรื่องๆเรื่องๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่สนุกไหม แต่ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นเรื่องราวของชีวิตคนคนหนึ่งนะครับ ที่ ต้องเดินทาง ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนมันเป็นยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ